มันทองว่างม,มาพี่น้องกินน้ำกันสบายดีท่านผู้ชมและท่านผู้ชังมสบายดีเด้อพี่น้องก็ไปเบิร์ตชื่อคือชื่อคนน้อยูุไห่ยีนาคือเก่าสบายดีเพื่อนๆวันนี้เรามากินต้มเป็ดนะคะ <c oughs> <c oughs> หลากหลายเลยพี่น้องมาๆๆนะ่ะโู้มาเกี่ยวเขาได้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาอยู่เทียงหน้า <c oughs> นี่แหละคือเก่า

เอาปุ่นอารับเช้นมาก็คนน่งแบบกินแบบยาวจริงคน่าเสิ์ฟมาบัดเดียวเทิ่นว่าเซ่สินั่นเนะสิอายเนาะมาต้มลงอ้เตาแนวว้ย่ได้ใค้บ่วงนก่ะปุ่นนะทำใจทำได้แล้วตุ่มำุ่ะ่ มันก uhm, uh. ็เอาันใจเอาจองซักเอาต้มกระดูกตีนงูเอาขวมือจกเอาต้มหมง่กเห็นน้ำบวงคล่นคล้นน้ำจองมือจุกกูแหละหุ่นเงาพันอุ Tìm thôi thì anh nó cái hiu quá, đi chấm luôn in nào mà mưa đấy mà <laughs>

ม,ม,มักย่อมักอันอันี้เด้อกินอกกินดูกีนดูก,กไก่ฮะผมวมกินนะให <c oughs> ้เป็นกองมันเป็นเนาะ มันก็จมเป๊กขังนเอาาแปรกับบุกเยรยวก็คือไก่มันคือมีน้ำมันสักเนาะมันจะขัมันไปไปที่แรกกินเนากินกินเนากินเนาเแล้วก็คืออ๋อฉนแหละบื่อข้นอยากกนินไปกินกั แล้ลูกทิ้ดิถือว่ามาน่อยมาทำมาทีนถักมาเราแถมเน่ิ้เนี่ยทิ้ใหญ่เอาวอร์รี่เลยเอาอร์รี่เลยอิ้งใหญ่ใหญ่นะมันมาน้อยแลนแลนมาดึกใหไ้มาบถือัวมาลมเอือดเปล่าละวันยลัวจะไม่เลลูกจินจำติดเขา ไม่นี่บอกทำนี้นี่จะทำกับปั้นแม่กวาดลยถุอผ้าดมาบานาอแพงเง้ยน้เจ้าลทมาหันซื้อลูกชิ้นไงมาให้กินเลยโอ้จังาได้แม่สิมื่อทุกคาจ้มาเดนหนชื่อลูกชิ้นไงมาบกนี้ลูกชิ้นไงไงทำไหแม่ปั้นทำกับปันว่ะ ก็ชำกัะปั้นบนมหาบนบุมีมียูไงชำานึงอ่ะชำกัะปั้นบุมีลูกกลาง่ะไม่เยอลูกาำปั้นนะะันเาเเเยมนี้้ไปเลยมีและหันมันแพงกระเาชิมททยลูสองัั่ถกนะลูกนี้น้อยทำแพงมาคนบรานนาันนี้ในเมืองกับตัวน้อยแพงเงมากระโชกใช่ล้อบันที่นีนะแม่งพันเลยมคิดไง

ลุงน้ำ้องต้มด้วยลูกสีนตัวลูกสีนอันตัวหนงหน่อยมากินอยู่ลูกสีนซื้อเป็นสดมาไวเนาะตัวสีขาวๆนะเขาเอิญมาลูกสีนอย่งนะได้ไม่ไหมลูกสนแป้งแป้งเนาะแก้ก็หนุ่ยๆขาวเนาะเป้งไก่ลูกสีนกระจง ผลแป้งมื้อคุ้อันแล้วโดยเนื้อก็สวายนิผลแป้มันเออทุกคนเราขึ้นัตโ้่งนี้กับแปงง้แปงน้อยบนี้อันแลกจังหวะผลม้อคุ้อันมลคุ้อันใส่เนื้อแป้งดีเขาใส่นูนึงเมือง บด้จเนาะกินเจ้ำมัมาแล้วว่าพู่จนจาบด้จัเนาะจ้ำคือเสียงเขาคนเด้บจมเจอได้บุคือเขาไปเทีน่มืเอเขากินกอนได้ไหมเอ้ยเบอผู้จัากินได้ผเอบรจมเนจำกินี่แล้วเาเลยกินว่าวันนี้เจอนจำด้วยรมกัจ้เอาเดี๋ยวคนนะกินข้าก็บบค ขดอกมบดูตเนี <tr seine Christmas> net, mm ่ย hmm. อ mm ่เนซูน hmm. ท mm ุ่ตเหเดพเพื่อที่จะทำให้ัลำโพงเราบริจาคไมต้งกับ่าหิตดิบเละเราบริจาคเนี่ยกบไปทางน้ำมันจ้องบ่าเลยเคยแก็เคย่แถบนี้นได้เคยเรื่องเลยนี่ละบานคนอื่น คบุมี่นมบุมี่แฉมฮะบุมมี่แฉมจับแมมือจับแฉมทามีบุมี่เห็นถ้าบ้านทุกยเคลถวเท้ากับบุค่ยไม่ลองแจ้งนาะงายแฉมหนีมบุ้มีเขาเห็นเําแต่เขากระทานเนี่ยเขากระจัเนาองเเห็นอย่างแบบำเขาคนว่าเขากะเขากะเน่ โอ้โหกินก like ินได้แล้วเนาะมาจักแล้วขกับฉันเพนตอแรงบดันตอนงบดจำบอกฉันท่จตอนขาตอนแรงะมาจำตอนเพนบัลืมเฉเห็นะเคยมีลืมต่นี้กัมอมันจะกินในท้องค้างแล้ก็มือเอ้ลืมำไันจำแม่พิม่วง มีคนจะถามว่าร้านลืม้นมาเตียทงานมันเมื่อยกย่าบอกไเลยแนวใดมมนคิคือกันเอาเลยนี่คนหนงแหงแบบไงนะคุณหาอยู่นี่กุดข้าวเดยน้าเดี๋ยไปดูกันพิวเตอ นพนมันพูดลายแมเนะนจะมีบวมนีคุณผมมากเลยเน,นาะงานแต่ทำง,งานบวชานี่เห็น้าว่า,ามาพาคถามเงื่อนใจโป๊ะเออเออาก็อยู่ตตอนะรจนสที่ออล่นปากกะนเนาะอัดกุานี่ยทำผ่านเองทำ<า>เอง,งอมันแปลกๆผัดุ้กุ้งแบกุ่กุ่ขึ้นนะ เอบบมาทำ้หมดทำงานเนี่ตัวเขาไม่เจ้าเราลงทะเบียนาใค้กึ๊กงานบบอได้มาทำงานได้เงินห้อเพิ่นบอกเพิ่นกินน้ำวะนี่ก็กินเหาหรอไม่ไปกิน่ระเดกเป็นใจอันแบบขนาดมานแกยังไม่ไดบอกให้กินเป็นยังไง นั่นแบนั่นบอกพี่เขาแม่ขึ้นไปอันเสืกเสือได้ขึ้ไปแบบนี่บ่พอพยังพอง่นังสูบยาตุดตอดุเ้บ้านจเพ้นนี่นเนอ่อโมลี่เลยบ้าม่ไปดมดวนทำไมเนาะขึ้นไปเฮือนะไเหลุหงมากินหลับจิตมาบุญน้ามู เจ็บท้องกระเพาะตัวสนังเอาข้าวต้อนแฮะเฮานี่สินั่งหัวเฮานี่เบิ่งหัวเด้อเจ็บน้องกระเพาะให้เจ็บซึมักเลยนั่งหัวเออพี่ก็เป็นแหละน้องเจ็บกระเพาะพ่อเนาะเงินเด้อจ้ะอืมเป็นเลยโอ้ยผมนี่จ้ะแล้วบัดนี้เมื่อเราประเวียนหั่นบ่ทันได้ไปจืนนํากินอืมบัดเอานู่น ช่วงห่างเมื่อนอนมันสูนแต่ยูเฮือนพี่แต่ว่าพี่น้อยแกเมื่อแม่มันเจ้าคือหูเมื่อสันวติวะหูเมื่อแบบมันเชือกเชือกเชือกเข้าเชือกออกไงแบบแบบมันเบื่อนี่เท้าเท้ากับว่าหูจักเนาะแบบมันเชือกมาเลยเดี๋ยวจะทํากุ้มเลยแบบหูเมื่อทิพนะให้ให้ปุ๊ดอย่างให้ดูวยวสิบ้า มัน <t od em |ms|> ืพ <t ess fry stage> ี่บ้าเล่นบูเมือนอดน่นกับหมได้เป็นเป็นงมกับแม่ก็ไม่ับเรียอกินข้ากับงมท่าทากินจกข้ากับกูให้งมอ่านั่นั่งบึงน้ำที่เท่านี้พวยกำพอร่ออวมตอนนั้นเด็กจไปเบิ้พงคนข่อนเดียงผีฝันอีเวนันให้แม่วม่แนวว่ากูเตะผ้าเข่าเรานหัวเมือ มันนี่ได้ี่สอาไปใส่แมวคือููไปเรียไปนั่งแน่มาแน่มาเห็ดเอาเห็ดไปเพื่อไปชั้นเหรอเอาอรดได้เนี่บาคนบดเือเลยเชื่อตักอนั่นอาเดียมันยังจานคันคันคืออันของไม่ท่าแห้งรมตึงลงมอเมื่อนแกือกะซือไงอยิือก็ตายือก็ตาย ปีนกับปีนกายบดฝนอีอ้ันมาอันมาตกน้ำกัเอาเอาหริกพูให้ชูบมาทบเชือเอาหงมาค่ะอบเชืออบเชือปอบเชือเอาพริกูให้ชูทำไมถึงเอาันยให้ชูเก่งมัมเบอยู่่ผหน สูบบุริกค่ะเอากรใต่ายไนี่เลยนะสวสวดสวดสวดนะสยาสูปยาเลยแก่ไปยัุกนั่นกคอนกินอาหารังห้องอยากไังว่าฉากขาเื้อบ้างทำลูกเนี่ยมันมาทำลูกเดาเ้าไรเออห้องกลอดเพื่อใช่ไหม นี่รักนี่เดืออยู่นี่ผู้รีแต่พออีเครื่องมาข่าสิกลิ่นอาหารตุ๊กตาทองห้องเออข้าวห้องเอามาลูกโจ๊นี่นนม,นมาเลยพูดน,น,น,น้นนำมันกาประชาหีแหงต้อปลู้บวชฉันไข่ก่อนเอาไปเอาเอาคือเขาเขาปลูกเนาะ าเนี่ยต่ก้ปลูกมีแต่เอาเอาปลายเป็นต้นทมีถามขีมเาจะมาวันนี้เนาะปลูกคนไทยเอาปลายเอาปลาเขาเงาเนขึ้นไเออีดังเอาฮะเจสซี่้จักเรื่อยว่าสิทาเบิ่งคีมตัวองค์ไทยยังมีอยู่บรัมพูอกัน kham phuot mi ngun tsu bo ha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  kham phuot mi kham mi kham mi si tham bo ngamakai ngam phuot chung ngam la ngum loy thai bie ham khao thai bie ham thai bie ham phuot leh chak kwa la kha ตัวเขาขายออนไลน์ตัวคนไป <yeah. S 1> สั่งเอง,อง wow, พุ่นเลยนะโอ้ยกินข้าวน้ำกมท่านคนนี่ก็ที่เ็กักูเลยเนาะมักุ้เพิ่มเพิ่เพิ่มเมเมฆดูภาัรไป mày đi cùi rồi bao nhiêu? to. đi. mày đi cùi rồi bao nhiêu? bố ít ạ. em กูใช้มาจะเช่ากูจชิลเลี้ยงเด้อชเดี่ก็ไม่ต้องหาคนมึงเองมันบ่เฮ่หานห้ามบ้นนนานนี่ดีแค่น,นี่กูทำแม่กูเลยแม่บ่กูจ้าขอซึ้กับทำใหไทำแต่ไหนเทวดามีอะไรบ,รบ่มีลต่ปัวคนคืเนอเรทวดาอกเทวดา ก็ไม่เงี้ยดิว่ะบอกว่าเซิร์ฟเพื่นมาเบิ้งนกลมันมันได้เห็เกี่ยวเข่าพูดจบแบบตาแตกเบิง้งในกล้องป่ะโบปา,ากอีกเลยเทียวดามีอยู่ก <c oughs> <c oughs> ินแล้วแล้วก็นัง่งแล้วก็นอนกินแล้วเขาก็ไปหานอนพักผ่อนกันพีน่น้อังเนาะขอบใจเพื่อนๆเนาะ ทุกบ้านที่มาให้กำลังใจเอฟซีหลายๆท่านเนาะเขามาฮับส้มฮับฟังเนาะกะน้องอองกะขอบใจคนไล่ทุกข่าวทุกกำลังใจทุกไลทุกแซ่เนาะกินเขาแล้วกระลึมอัดติดเขาคนวะ <c oughs> <c oughs> น้องอองกะขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคนที่เขามากดไลค์กดแซ่เป็นกำลังใจให้น้องอองเนาะน้องอองกะขอบใจหลายๆ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีเฮงนะพี่น้องสุขภาพเข้มแข็งกำรวยกำรวยเนาะคิอดอเอฟซีทุกคนเดอ้อบ๊ายบายไปกันเดอ้อหักหัก